มาค่ะ วันนี้เรามีเมนู ผัดพริกปลาดุก ปลาดุกทอดนะคะ แล้วก็ผัดพริกแกงนะคะ ใส่ใบ เอ่อ อะไรเนี่ย โหระพาทอด <laughs> มาค่ะ ก่อนทำเราไปชมสวนกันนะคะ นี่นะคะ เราก็มาชมสวนกัน คือการมาเด็ดใบมะกรูด <laughs> ฝนตกเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ยังเปียกอยู่เลย เราก็ลุยเข้ามาในสวนนะคะ มาเก็บใบมะกรูด โอ้ย หนาม หนาม หนามมะกรูดนี่ โอ้โห ยาวใหญ่มากเลย แหลมด้วย เจ็บ โดน โดนมือ อันเนี้ยใบ ใบนี้จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็เยอะมาก ต้นใหญ่ด้วย ไม่มีลูก <laughs> มีแต่ใบ เดี๋ยวเราไปเดินเก็บอีก อีกต้นหนึ่งนะ อีกต้นนี้ โอ้ ต้นนี้ใหญ่มาก เนี่ย ใบใหญ่มากเลย เนี่ยนะคะ เราก็เก็บไปไม่เยอะหรอก ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณสิบใบ นี่ ได้แล้ว ใบใหญ่มาก สวยงาม ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ ได้ปลาดุกมา หนึ่งถุง สองตัว ให้เขาทำให้เสร็จสรรพเลย หั่นมาให้เรียบร้อย เรามาล้างกันนะคะ ล้างเอาคาวออก ล้างเนี่ยเราก็จะใช้เกลือนะคะ เกลือป่นล้าง แต่จริงๆอ่ะพี่เขาก็ล้างมาแล้วรอบหนึ่งแหละ เราล้างใหม่ ขยำขยำนะคะ แล้วก็แช่ไว้สักพักหนึ่งก็ได้ ขยำล้าง ล้างสองสามน้ำอ่ะ เนี่ย ก็เทน้ำทิ้ง มันเหม็นคาว แล้วก็ใส่เกลือขยำขยำใหม่นะคะ แล้วก็ขยำขยำ เดี๋ยวก็ล้างน้ำใหม่ ตั้งไว้สักประมาณ ห้านาที สิบนาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาล้างน้ำนะคะ ล้างเอาคาวออกนะคะ แล้วเราก็เทเอาแยกน้ำนะคะ เทใส่ตะแกรงเนี่ยค่ะ ตะแกรงเพื่อให้น้ำมันสะเด็ดนะคะ เวลาทอดเนี่ย ต้องให้แห้งนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็หาผ้าซับกระดาษซับอะ กระดาษซับน้ำอะ ซับน้ำออกนะคะ เดี๋ยวเราวางพักไว้สักก่อนนะ เรามาหั่นพริกกันนะคะ พริกเนี่ยเราก็จะซอย ซอย <laughs> พูด พูดผิดพูดถูก ซอยเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เอาไว้ใส่โรยหน้านะคะ แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดเนี่ยเราก็จะหั่นเป็นฝอยๆแบบประมาณนี้เหมือนกันนะคะ นี่ ใส่ถ้วยเตรียมไว้นะคะ มาค่ะ ต่อมาเราก็จะมาใส่น้ำมันนะคะ เตรียมทอดปลาดุกกันนะคะ ใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะปลาดุกมันสองตัว เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอ ตั้งไฟให้น้ำ น้ำมันร้อนสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ปลาเข้าไปเนี่ยค่ะ มันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ใส่หมดเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ขอทอดปลาก่อนนะคะ ต้องใช้เวลา <chuckles> เพื่อนๆใจเย็นๆนะคะ ก็เข้ามาชมคลิปนี้แล้วเกิดสนใจเอาไปทำกินกันได้นะคะ นี่นะคะ ทอดปลาพอมันไม่ติดกระทะเนี่ย เราก็กลับได้นะคะ ทอดพอเหลืองพอนะคะ ตอนนี้ปลาของเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ ก็เตรียมเอาออกได้นะคะ ปิดแก๊สก่อนได้นะคะ แล้วก็เอาปลาออกนะคะ ให้มันออกให้สะเด็ดน้ำหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันเนี้ยทอดใบมะกรูดกับใบโหระพานะคะ เมื่อกี้ที่จริงอะทอดก่อนปลา <chuckles> ลืม เอามาทอดตอนนี้ก็ได้ค่ะ โอ้ยกระเด็นกระเด็น มันมีน้ำเนี่ยค่ะ พอมัน พอมันกรอบแล้วมันสุกน่ะ มันก็จะไม่มีน้ำแล้ว เราก็ตักออกนะคะ แค่นี้ก็กรอบแล้ว เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ เอาไว้โรยหน้า เสร็จแล้วก็ทอดใบโหระพา ว้าว ว้าว <chuckles> กระเด็นกระดอน <chuckles> จริงๆก็ทอดก่อนก็ได้นะ ทอดก่อนทอดปลาแต่ลืมอะ เอามาทอดทีหลังก็ได้ โอเคนะคะ ตักออกพอแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขอล้างกระทะก่อนนะคะ เอาน้ำมันออกล้างกระทะ มาค่ะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันแล้วก็ผัดพริกกันนะคะ ผัดพริกเนี่ยพริกก็ใช้พริกแกงประมาณสองช้อนเนี่ยค่ะ ก้อนประมาณนี้นะคะ ก็คลุกเคล้าผัดให้เข้ากันนะคะ ต้องคนเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นมันจะแห้ง เนี่ยนะคะ แล้วก็จะขอเติมน้ำสักหน่อยนึงค่ะ เนี่ยค่ะ ขอประมาณเนี่ยค่ะ ไม่ให้พริกมันแข็งกระด้างเกินไปนะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ พอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังถ้ามันไม่ ไม่หวานนะคะ เสร็จแล้วก็เติมผงปรุงรสนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง อ่อนหวานไปหน่อย เดี๋ยวขอเติมน้ำตาลนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยซอสนะคะ ซอสขาว แล้วก็น้ำมันหอยประมาณช้อนหนึ่งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ขอชิมอีกครั้งหนึ่ง รสชาติโอเคใส่พริกนะคะ พริกลูกโดด อันนี้แกะเป็นเม็ดๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยปลาดุกที่เราทอดเตรียมไว้นะคะ ใส่พริกซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะนี่นะคะ ผัดพริกของเราตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็เตรียมใส่ใบใบมะกรูดที่เราหั่นซอยไว้นี่นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มาค่ะ เราก็จะตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ หอมมากเลยเสร็จแล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดทอดนะคะ ที่เราทอดเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ โรย โอ้ สีสันน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาที่เราทอดไว้นะคะ วางข้างๆจานนะคะ ใบโหระพาเนี่ยก็กินดีมีประโยชน์นะคะ เป็นสมุนไพร ทั้งใบมะกรูดใบโหระพา เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ มายกตั้งโต๊ะเสิร์ฟเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวกันค่ะ เพื่อนๆ มาค่ะ มาค่ะอืม สีสันน่ากินมากเลยค่ะ มาค่ะ กินกัน นี่นะคะ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บมาค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆคนใดที่เข้ามาชิมนะคะ สนใจเมนูนี้นะคะ ก็เอาไปทำกินกันได้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้ดูดีมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมี เอ่อ คลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็ลองทำกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ